ร้าน Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม Call of Duty Warzone Modern Warfare สาม และ Call of Duty Mobile นะครับ สามารถเติมได้ทุกแพลตฟอร์มในราคาประหยัดถูกสุดๆ สามารถเติมได้ที่แอดไลน์ Richman Shop มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เติมถูกเติมง่ายเติมไว เติมเกมกับร้าน Richman Shop เท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้เนาะผมก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับซีซั่นสิบนะครับว่า มีปืน meta อันไหนบ้างที่ยังโกงยังเล่นง่าย แล้วก็ใช้ไต่ rank สบายๆอยู่สำหรับใครที่ดู stream ผมทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับก็ขอบคุณมาล่วงหน้าเนาะขอบขอขอบคุณนะครับแล้วก็ใครที่อยากไปดูนะครับก็ขอบคุณล่วงหน้านะครับ ก็ใน stream เนี่ยผมจะเล่นในปืน meta อยู่แล้วว่าอยากดูปืนอะไรอยากให้เห็นเล่นปืนอะไรผมก็จะเล่นนะครับถ้ามันเป็นปืน meta แต่ถ้าขอให้เล่นผมก็เล่นนะแต่ว่าเออพอเล่นจบผมก็จะบอกว่ามันน่าเล่นไหมอะไรเงี้ยแล้วก็สามารถไปดู stream กันได้นะครับถ้าอยากแบบคุยถามตอบอะไรก็แบบสดๆนะครับประมาณนี้เนาะหรือจะเม้นในคลิปนี้ก็ได้ว่าเออมีปืนไหนที่แบบผมชอบจริงๆอยากเล่นมันพอโอเคไหมในซีซั่นนี้นะครับถามกันได้คุยกันได้นะครับเอ่อเรื่องต่างๆเกี่ยวกับเกมเนี่ยปรึกษากันได้เลยนะครับ ในซีซั่นนี้ก็คือเขา buff เจ้าตัว เอส เอ็ม จี หลายกระบอกมากๆครับ เอส เอ็ม จี เนี่ยถือว่ายกระดับในระดับหนึ่งนะครับมาเยอะสูงมากๆนะครับอย่างตัวที่เห็นผลจัดๆเลยก็จะเป็น คิว คิว ไนน์ นะครับหรือ พี ดี ดับเบิลยู ห้าเจ็ด เนี่ยเห็นผลมากนะครับแล้วก็กระบอกอื่นประปรายแต่ว่าถ้าเอาจริงๆก็มีไม่กี่กระบอกหรอกครับที่มันได้รับการ buff จากครั้งนี้จริงๆแล้วก็เต็มประสิทธิภาพจริงๆนะครับก็มีประมาณนั้นแหละ แต่ปืน meta เนี่ยถามว่าคล้ายเดิมไหมก็คล้ายนะครับแต่ในซีซั่นสิบเนี่ยมีปืนใหม่เข้ามาที่ชื่อว่า uss เก้า นะครับนะ เรียกว่ามันเป็นปืนที่ ปืนที่แบบทำให้เกมสามารถพังได้เลยนะครับแต่ก็ไม่ขนาดนั้นเนาะมันมันมีจังหวะได้จังหวะเสียกับ bp50 อยู่นะครับผมเล่น bp50 นะครับไต่ rank ใน stream เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก็รู้สึกว่าบางทีเอา bp50 เปิดก่อนแล้วผมจบมันไม่ได้เนี่ยมันสวนผมพวดตายก็มีนะครับก็คือ เอส เอ็ม จี เจ้ากระบอกใหม่เนี่ยในถ้าใช้ของแต่งที่ผมจะให้ในคลิปนี้หรือคลิปที่ผมเคยเล่นไปเนี่ย มันยิงศูนย์ถึงยี่สิบเมตรนะครับสองนัดตายที่หัวครับแล้วก็คือมันเป็น เอส เอ็ม จี ครับถ้าคุณผู้ชมวางเป้าดีๆแม่นๆหน่อยเข้าหัวแป๊บเดียวตายแล้วนะครับมันเป็นอะไรที่ damage โหดมากจบไวมากก็คือศูนย์ถึงยี่สิบเมตรนะสามนัดตายที่ลำตัวท่อนบนอ่ะไม่มีใครยิงได้ขนาดนี้นะเว้ยเอาจริงมันมันแรงมากๆครับมันแรงแบบแรงจัดๆเลยนะครับและเป็นปืนที่คล่องตัวจี๊ดมากๆนิ่งมากๆอะไรก็ครบเครื่องนะครับเสียอย่างเดียวเลยคือมันลั่นช้านะครับมันลั่นแค่หกสิบเนาะสำหรับปืนใหม่นะครับ ก็ถือว่าเป็น meta อันดับหนึ่งแล้วกันผมให้ความ ความเล่นง่ายเล่นสบายแต่ก็ยังให้อันดับร่วมนะครับอันดับหนึ่งร่วมกับ bp50 นะครับยังมีส่วนได้ส่วนเสียต่างกันเล็กน้อยนะครับก็คือสองกระบอกนี้ถ้าใครแม่งเปิดใครก่อนโอกาสได้สูงครับถ้าสมมุติว่าเจ้าตัว uss เก้า นะครับปิดอ่าปิดคนที่เล่นนะครับ bp50 ไม่ลงแล้ว bp50 สวนได้ก็คือตายเหมือนกันนะครับมันเป็นปืนที่โกงคนละแบบนะครับถ้าเป็น uss เก้า เนี่ย damage มันสุดจริงๆนะครับเรื่อง damage เนี่ยมันแบบว่าโอ้โหสุดโต่งมากนะครับเนาะแต่ว่าเรื่องในของ bp50 เนี่ยมันเป็นเรื่องครบเครื่องนะครับลั่นไวจบไวนะครับกระสุนเยอะ นิ่งก็นิ่งแม่นก็แม่นคล่องตัวสูงอะไรพวกนี้มันถือว่าเป็นปืนที่ครบเครื่องมากๆกระบอกนึงอยู่แล้วนะครับถ้าใครมี skin อยู่แล้วหรือว่าใครที่ซื้อ skin หรือลงแรงลงงบทำเก็บ skin เพชรอะไรไปเงี้ยแล้วเล่น bp50 เนี่ยเล่นต่อได้ไหมผมว่าสบายๆครับแต่ว่าเออบางจังหวะเนี่ยถ้าเจอคนเล่น uss เก้า ก็ระวังหน่อยแล้วกันนะครับมันค่อนข้างโกงจริงๆนะครับสำหรับปืนใหม่เนาะแต่มันก็มีแค่ damage กับทุกอย่างโดยรวมอ่ะมีหมดทุกอย่างนะครับแทบจะครบเครื่องแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ขาดอย่างเดียวคือมันลั่นช้ากว่า bp50 นั่นเองนะครับที่ผมให้ bp50 ค่อนข้างจะมีส่วนได้เล็กน้อยเพิ่มมากกว่านิดนึงนะครับแต่เอาจริงใครเปิดใครก่อนสองกระบอกนี้ได้หมดนะครับเนาะก็ ถ้าเล่นสองกระบอกนี้คุณไม่ต้องกังวลเลยว่ามันจะมีปืนไหนดีกว่านี้ในซีซั่นสิบนะครับสองกระบอกนี้แม่งสุดๆสุดโต่งแล้วนะครับในซีซั่นสิบเนาะสำหรับ uss เก้า นะครับของแต่งที่ผมให้ประมาณนี้นะครับที่ผมแนะนำนะครับหรือถ้ารู้สึกว่าเก็บเสียงเนี่ยไม่ค่อยชอบไม่ชอบใส่เก็บเสียงอยู่แล้วสามารถถอดนะครับแล้วไปใส่ perk reload ไวได้อันนี้ก็จะคุ้มมากๆนะครับเนาะเพราะว่าเราเล่นเป็น max damage นะครับอ่ากระสุนมาประมาณเท่าไหร่วะ กระสุนมันประมาณสามสิบกว่านัด สามสิบถึงสี่สิบ นัดนี่แหละนะผมจำไม่ผิดนะครับพอเราใส่ reload ไวเพิ่มไปถ้าไม่อยากได้เก็บเสียงก็ทำให้มันแบบบางจังหวะมันกระฉับกระเฉงมากขึ้นนะครับมันคล่องตัวมันกระชับมากขึ้นนะครับเนาะ ต่อมาเป็น bp50 นะครับเดี๋ยวเรามาดูของแต่งกันนะครับไม่ว่าจะเป็น skin แดง skin อะไรต่างๆหรือว่าปืนเดิมๆนะครับผมใช้เซตนี้หมดนะครับก็คือเจ้าตัวเซตนี้เลยนะครับจะใช้จะใส่ตัวคูณ damage แค่เจ้าตัวลำกล้องนะครับแล้วก็ max เป็น max หกสิบนะครับจะคุ้มค่าสุดถ้าใส่เป็น max คูณ damage ไปอีกเนี่ยผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มแล้วนะครับเนาะเพราะว่ามันแรงอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าใครอยากได้แรงๆจริงๆแบบครบจบทุกส่วนของร่างกายเนี่ยใส่สองชิ้นก็ได้นะครับแต่ผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับความเป็น เอ อาร์ ครับกระสุนเยอะแม่งเล่นง่ายจริงๆนะครับมันสแปมได้ยับนะครับแต่ปืนใหม่อย่าง uss เก้า เนี่ยสแปมไม่ค่อยได้เพราะว่ามันเป็น เอส เอฟ จี นะครับบางจังหวะยิงทะลุกำแพงยังไม่เข้าเลยนะครับก็ ถ้าพูดส่วนได้ส่วนเสียผมมองว่า bp50 ค่อนข้างมีส่วนต่างที่ได้เปรียบกว่านะครับแต่ก็ความแรงนะครับปืนใหม่แม่งจี้จริงนะครับก็ระวังกันแล้วกันเนาะอันนี้ก็จะให้เป็นอันดับหนึ่งร่วมนะครับสำหรับ bp50 กับ uss เก้า นะครับสำหรับในซีซั่นสิบผมมองว่าสองกระบอกเนี้ยเลือกเอาถนัดอันไหนเล่นอันนั้นไต่ rank สบาย rank สูงสุดสบายแน่นอนขอให้ยิงได้นะครับลากเป้าให้ตรงให้โดนแค่นั้นเลยนะครับมันเป็นปืนที่โกงมากๆนะประมาณนี้นะครับ ส่วนรองลงมาเนี่ยผมจะให้เป็นเจ้า fennec ละกันนะครับ fennec เนี่ยจะให้ fennec ดีกว่านะครับเพราะ fennec เนี่ยอย่างที่เรารู้กันสรรพคุณมันแจ๋วอยู่แล้วนะครับแต่ทำไมผมถึงให้ fennec นะครับอันดับมันต่ำกว่าพวก เจ้าตัว uss เก้าล่ะทั้งที่ uss เก้าก็ไม่ได้ไวนะครับดีแค่แรงอย่างเดียวนะครับข้อต่อมาเลยคือที่ผมให้มันอันดับสองนะครับเพราะว่ามันเล่นยากกว่าครับใช่ครับ ในระยะไกลเนี่ยถ้าคุณผู้ชมคุมแรงดีดมันไม่อยู่กดมันไม่ลงนะครับมันจะเป็นปืนที่ไร้ค่ามากๆครับอย่างที่บอกครับ fennec ถ้าเอาแรงดีดอยู่นะครับขอแค่คุมปืนเป็นลากเป้าปืนให้ตรงในสี่สิบนัดเนี่ยคุณควรจะจบได้ตัวสองตัวนะครับเป็นอย่างต่ำนะเอาจริงถ้าทำได้คุมแรงดีดขอแค่คุมแรงดีดอยู่อย่างเดียวเว้ยแล้วเข้าใจตัวปืนมันเข้าใจ pattern มันปืนแม่งถ้าจะเป็นปืนที่โกงที่สุดในเกมแล้วนะครับถ้าคุมแรงดีดอยู่นะแต่ถ้าคุมไม่อยู่ผมมองว่าแนะนำไปเล่น bp50 หรือ uss เก้า ดีกว่านะครับค่อนข้างจะตอบโจทย์คุณมากกว่านะครับแต่ใครคุมแรงดีด fennec อยู่ก็ถ้าคนที่เล่นใน top rank กันหรือว่าคนที่ไต่ rank ช่วงนี้ก็ Legend หรือ Grand ปลายๆเนี่ยก็น่าจะรู้กันว่า fennec มันขนาดไหนนะครับผมขอจะไม่พูดเยอะแล้วกันเพราะว่ามันอยู่ทุกคลิปจริงๆนะครับหลังจากที่มันไม่ได้โดน nerf มานานแล้วนะครับเนาะสำหรับ fennec เนาะของแต่งที่ผมใช้ผมใช้เป็นเซตสมดุลนะครับเจ้าตัวความคล่องตัวอาจจะดูลดไปเยอะหน่อยแต่เอาจริง fennec ก็คือ fennec ครับมัน เจ้าพ่อเจ้าแม่ของการคล่องตัวที่แม่งจี๊ดอยู่แล้วก็คือแต่งยังไงแม่งก็ยังจี๊ดอยู่นะครับเนาะเซตนี้ผมมองว่าครบเครื่องมากๆนะครับได้ทุกอย่างระยะ damage ความนิ่งเอยอะไรเอยนะครับเนาะประมาณนี้นะครับเซตนี้สมดุลมากๆนะครับแต่สำหรับใครไม่มี skin แต่งแบบไหนดีเดี๋ยวผมขอ รอมาโหลด skin แป๊บหนึ่งนะ ผมน่าจะใช้อันนี้ไว้เปล่าวะอันนี้อันนี้นี่ผมแต่งอันนี้ไว้ถ้าแบบใส่ scope นะครับถ้าแบบใส่ scope ผมแต่งประมาณนี้แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งให้เลือกเอานะครับว่าอยากได้เป็นแม่นยำเพิ่มก็ใส่ โอ ดับเบิลยู ซี นะครับ แต่ถ้าใครแบบว่าเป็นห่วงเรื่องเลเซอร์อาจจะไปใส่เป็นเพิ่มความแม่นยำเป็น granulate grip tape ก็ได้หรือว่าถ้าอยากได้จี๊ดก็ไปใส่เป็นไม่ติดพันท้ายก็ได้นะครับมันแล้วแต่จะบิ้วจริงๆแต่ผมมองว่าถ้าเป็นไปได้มี skin ดีๆสัก skin หนึ่งนะครับไม่จำเป็นต้อง skin เหลือง skin ทอง skin แดงนะ skin ระดับ epic ระดับม่วงทั่วไปเนี่ยขอแค่ scope มองง่ายนะครับหรือถ้าใครแบบไม่ได้แคร์เรื่อง scope ยิงได้หมดอันนั้นก็ดีมากๆนะครับเพราะว่าคุณจะได้แต่งเต็มประสิทธิภาพห้าชิ้นนะครับแล้วก็เรื่องของแต่งค่อนข้างจะเป็นต่อกับพวกอันดับหนึ่งเนาะที่ผมให้ร่วมกันเพราะว่าของแต่ง uss เก้าในแต่งง่ายนะครับแต่ละของแต่งเนี่ยมันบวกเยอะจริงๆนะครับให้ข้อดีมากนะครับแล้วก็พวก bp50 เนี่ยของแต่งมันชัดอยู่แล้วเซตเดียวเซตเดิมนะครับใช้แม่งยันจบเกมปิดถ้าถ้าปืนมันไม่โดน nerf นะครับเนาะอันดับสองผมให้เป็นประมาณนี้นะสำหรับ เจ้าตัว fennec นะครับต่อมาอันดับสามเนี่ยผมจะให้เป็น type สิบเก้าแล้วกันนะครับผมจะเอาเป็น top สามที่เขาเล่นกันแล้วกันแต่มันก็จะมีประมาณ ห้าหก กระบอกนะที่ผมแนะนำในคลิปนี้นะครับอันดับสามเนี่ยผมให้เป็นอันดับร่วมนะครับแล้วแต่คุณผู้ชมว่าถนัดปืนไหนมากกว่ามันเล่นปืนนั้นได้เลยนะครับ ปืนนี้ก็ก็คือปืน type สิบเก้านะครับไม่พูดไม่ได้จริงๆ type สิบเก้ามันเจ๋งมากนะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับ type สิบเก้าเจ๋งมากนะครับเดี๋ยวผมมาพามาดูแป๊บนึงเนาะ ของแต่งที่ผมใช้ผมก็ไม่ได้เล่นเซตอะไรแปลกๆกว่าชาวบ้านเขาหน่อยนะครับก็เล่นปกติทั่วไปนะครับเนาะ ก็จะเล่นเป็นเซตนี้เลยนะครับสำหรับปืน Type สิบเก้านะครับก็คือผมรอ skin แดงมันกลับมาอยู่เดี๋ยวจะกลับมาเล่นแล้วนะครับสำหรับ Type สิบเก้าเนาะแต่ว่าตอนนี้ skin แดงมันยังไม่มาสักทีนะครับก็ค่อนข้างจะรอโคตรนานเลยนะสำหรับผมนะครับน่าเบื่อมากไม่มาสักทีเนาะ ก็ Type สิบเก้าเนี่ยมันเป็นปืนที่ครบเครื่องอีกกระบอกหนึ่งนะครับเป็นปืนครบเครื่องมีทุกอย่างที่ ปืนมันต้องการที่ meta ต้องการนะครับที่คนคนเราชอบกันนะครับก็คือ damage แรงแม่นยำสูงลั่นไวคล่องตัวดีระยะยิงเยอะควบคุมก็นิ่งนะครับมันดีทุกอย่างแต่มันเป็นรองนะครับสำหรับ เอ อาร์ ที่มันดีที่สุดก็คือ bp50 มันรอมันมันเป็นรองแค่ bp50 ครับนะถ้าระยะใกล้มันก็อาจจะชนกับ fennec ยากหน่อยนะครับแต่ถ้าวัดกันระยะไกลแล้วถ้าเปิดพวก uss เก้า ได้ก่อนมันก็มีสิทธิ์ได้เหมือนกันหรือถ้า uss เก้า เปิดแล้วพลาดเนี่ยมันสวนได้มันก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ปืนเขาเนี่ยเป็นปืนที่นิ่งมากๆนะครับผมให้เป็นปืนที่แม่งโคตรนิ่งอีกกระบอกหนึ่งเลยผมว่านิ่งกว่าปืนพวก uss เก้า ที่ว่านิ่งๆอยู่มั้งผมมองว่าปืนนี้ยิงง่ายมากสำหรับมือใหม่นะครับมันใช้สบายจริงๆนะครับด้วยความที่มันเป็น เอ อาร์ เนาะมันใกล้ก็ได้กลางก็ดีไกลมันก็ยิงสบายๆ damage ไม่ค่อย drop ด้วยสำหรับ Type สิบเก้านะครับก็คือเป็นปืนที่มือใหม่ไม่ต้องปรับตัวเยอะมันเป็นปืนที่สมดุลแบบครบครบเครื่องครบเครื่องสุดๆแล้วนะครับถ้าแบบไม่ค่อยชอบ Type อ่าไม่ค่อยชอบ bp50 นะครับแล้วมีกระบอกไหนที่ตอบโจทย์ลองลงมานะครับหรือว่าคล้ายๆกันนะครับ feeling เหมือนเหมือนกันผมแนะนำเป็น Type สิบเก้านะครับประมาณนั้นเนาะ ก็บอกเอ่อต่อมานะครับที่ผมจะให้เป็นอันดับท้ายเลยเนี่ยแต่มองว่าอันดับร่วมแล้วกันนะครับซึ่งผมไม่ค่อยถนัดมันเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยถนัดเล่น แอล เอ็ม จี เท่าไหร่ก็คือ เจ้า เอ็ม จี สี่สิบสอง นะครับเนาะ เอ็ม จี สี่สิบสอง เนี่ยถ้าคนเล่นเป็นแล้วเป็นคนที่ รู้จังหวะการเข้าการออกรู้จังหวะการเล่นของปืนมันอะคือรู้ pattern ของการเป็นสายแคมป์อะปืนเนี่ยแม่งแบบแทบจะ top tier มากๆนะครับของสายแคมป์นะครับก็คือ เอ็ม จี สี่สิบสอง นั่นเองนะครับของแต่งที่ผมใช้ผมใช้เซตนี้ตั้งแต่ปืนมันเข้าวันแรกนะครับยันทุกวันนี้ผมก็ยังใช้อยู่ ความแม่นยำสามสิบนิดๆเนี่ยถามว่ามันน้อยไหมถ้าถ้าเอาตรงๆน้อยครับแต่ว่า ความเร็วความแรงของมันความเร็วเนี่ยผมให้ความเร็วการจบศัตรูแล้วก็กระสุนเอยอะไรเอยและความเล่นง่ายความโคตรนิ่งของมันเนี่ยมันทำให้มันยังอยู่รอดได้ครับและเล่นได้สบายๆสำหรับมือใหม่นะครับถ้าเป็นคนที่ไม่ชอบขยับตัวเยอะไม่ชอบเปลี่ยนจุดวิ่งยัดวิ่งใส่ในพวกไม่ชอบคุกวงไฟเล่นวงในอ่ะ ผมแนะนำว่าปืน เอ็ม จี สี่สิบสอง เป็นปืนสายแคมป์ที่แม่งโหดที่สุดแล้วนะครับเนาะเพราะว่าด้วยความที่มันเป็น แอล เอ็ม จี ครับอย่าลืมว่ามันมี perk Disable นะครับเวลายิงแล้วแม่งติด slow มันซ้อนทับกันได้นะครับถ้าคุณไม่ใส่ perk ไอหัว ไอหมวกอัศวินอะที่เป็น perk แดงนะครับที่มันกัน damage slow ที่มันกัน สถานะ slow ลดความเร็วทุกชนิดเนี่ย เอา Disable ไม่อยู่เนี่ยคุณโดน Disable ยิงไปเนี่ยคุณติด slow เนี่ยแล้วถ้าโดนยิงกลางลานอะสมมติว่ามันจบคุณไม่ตายก็จริงแต่ว่ามัน slow อยู่อะเดี๋ยวก็มีคนเห็นเองอะครับใน top rank มันยืนเออเออเดินแปลกๆเดินโล่งๆแป๊บเดียวไม่เกิน หนึ่งถึงสอง วิอะผมผมให้ได้เลยว่าคุณตายห่าแน่นอนนะครับเนาะ มันก็เลยถือว่าเป็นปืนที่ได้เปรียบอยู่ถ้าวัดกันในรุ่นเดียวกันนะแบบวัดกันในแบบ weight ใกล้ๆกันเนี่ยแล้วถ้า แอล เอ็ม จี นะผมก็ว่า แอล เอ็ม จี มันโกงกว่าตรงที่ว่ามี disable นะครับเวลายิงเนี่ยมันค่อนข้างจบศัตรูง่ายกว่าตรงเวลายิงแล้วไปแล้วศัตรูเนี่ยจะเคลื่อนที่ลำบากจะ movement ช้าลงประมาณหนึ่งเลยนะครับก็ค่อนข้างแม่งเป็น god top tier ของสายแคมป์เลยนะผมให้ได้เลยนะครับแต่ผมเนี่ยเล่นไม่ค่อยเข้ามือแล้วในช่วงนี้เพราะว่าช่วงเนี้ยมานานมาแล้วประมาณ สาม สี่ ห้า ซีซั่นแล้วมันเป็น meta ของปืนลั่นไวซะส่วนใหญ่ปืนคล่องตัวคล่องตัวที่สูงมากซะส่วนใหญ่ก็คือเป็นปืนของสายบุกอ่ะเป็น main อ่าเป็น main เป็น main เป็น patch ของสายบุกนะครับก็เลยผมก็เลยแบบเล่นจนชินมาแล้วก็คือเดิมๆพื้นๆผมมันเล่น เอส เอ็ม จี อยู่แล้วนะครับเล่นสายบุกอยู่แล้วนะครับปืนแคมป์เนี่ยจะเล่นก็พอทำคลิปเท่านั้นแต่ถ้าเล่น rank เล่น stream จริงผมก็เล่นแม่งแต่ปืนที่มันครบครบเครื่องจี๊ดๆไวๆแรงๆนะครับผมไม่ค่อยเล่นปืนที่มันแคมป์ๆนะผมไม่ถนัดจริงนะครับผมอ่านเกมไม่ค่อยเป็นนะถ้าเล่นสายแคมป์อะไรประมาณนั้นนะ ก็ถ้าใครแบบชอบสายแคมป์ผมมองว่าปืนนี้แม่งสู้ได้ทุกปืนใน meta ที่ผมอันดับหนึ่ง สอง สามที่ผมให้มาเนี่ยแม่งสู้ได้หมดนะครับขอแค่เข้าใจตัวปืนและเล่นมันให้เป็นเนี่ยปืนที่ผมพูดในคลิปเนี่ยแม่งโกงทุกกระบอกนะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะอันนี้ผมก็จะให้เป็นเอ่อ คลิปเนี้ยจะเป็นคลิปที่ว่าปืนที่มันเจอมากที่สุดใน rank ประมาณ Grand ปลายๆช่วงนี้แล้วกันช่วงที่ re-rank มาใหม่ยังไม่ถึงหนึ่งเดือนนะครับแล้วก็ช่วง Legend ผมมองว่า meta ที่ผมพูดในคลิปนี้มีแน่นอนกดทุกตาต้องมีสักสามหรือสองจากสามหรือหนึ่งจากกระบอกในคลิปในคลิปนี้แน่นอนนะครับมีแน่นอนนะครับผมการันตีเลยนะเพราะว่ามัน meta คล้ายเดิมแต่ว่าการเข้ามาของ uss เก้าเนี่ยมันทำให้ meta เอส เอ็ม จี มันเขย่ามากขึ้นนะครับทำให้ เอส เอ็ม จี หลายกระบอกเช่น คิว ไนน์ พี ดี ดับเบิลยู ห้าเจ็ด มันได้รับผลพลอยได้ไปด้วยนะครับเนาะแล้วก็จะมาพูดถึงกระบอกต่อไปอีกทีนะผมจะพูดว่ากระบอกไหนที่มันน่าสนใจและเล่นได้อยู่นะครับแต่ผมจะไม่ไม่ให้ของแต่งแล้วกันเพราะผมไม่ได้ติดตามไม่ได้เล่นช่วงนี้ก็บางทีของแต่งอาจจะมีอัปเดตตามความรู้สึกผมเนาะก็เก้าห้าจุดห้าหกเนี่ยยังเล่นได้อยู่นะครับแต่ความไวความแรงนะครับ ค่อนข้างผมมองว่าการเล่นเกาอะไรเกาเนี่ย ผมรู้สึกว่าผมเล่นแล้วผมไม่ค่อยจะถูกโฉลกแล้วช่วงนี้นะครับรู้สึกว่า type สิบเก้าเล่นได้ดีกว่าแต่บางจังหวะผมก็เล่นเกาได้ดีกว่าเกากับ type สิบเก้าเนี่ยมันพอๆกันแต่ถ้าให้เลือกเนี่ยเล่นง่ายมือใหม่ผมแนะนำ type สิบเก้าเพราะว่า มันนิ่งกว่านะครับฟาวันก็อารมณ์เหมือนกันแล้วกันแต่ว่าอารมณ์เหมือนเกากับเจ้าตัว type สิบเก้าแต่ว่า ระยะใกล้เนี่ยเขาจะจี๊ดมากเพราะว่าลั่นเก้าสิบเลยนะครับและยิ่งใครมี skin แดงนะโอ้โหเล่นโคตรฟินนะมันไม่ได้บวกอะไรหรอกแต่ว่า feeling มันดีมากนะครับโอเดนก็ยังเป็นปืนที่ดีอยู่นะแต่ที่โอเดนผมไม่ให้เพราะว่ามันเป็นปืนที่ต้องเข้าใจตัวปืนสูงมากๆนะเพราะผมรู้สึกว่าโอเดนเนี่ยเล่นยากกว่า เอ็ม จี สี่สิบสอง อีกนะครับสำหรับผมที่เป็นสายบุกซะส่วนใหญ่เล่นปืนที่คล่องตัวเยอะซะส่วนใหญ่ผมก็เลยเข้าไม่ถึงจริงๆพวก เอ็ม จี สี่สิบสอง กับโอเดนแต่ผมว่า โอเดนมันก็ยังเป็นปืนที่โกงอยู่นะครับในงานแข่งก็ยังมีใช้กันบ้างนะครับแต่ว่าถ้าในสถานการณ์คับขันกับกระสุนที่มันไม่ได้เยอะมากแต่ถ้าวางเป้าเก่งๆโอเดนมันก็ยังเป็นปืนที่โกงมากๆอยู่นะครับแต่ว่าการใช้งานรอบด้านเนี่ยถ้าวัดกันที่แบบมือใหม่มือเอ่อมือใหม่หรือคนเล่นมาพักแล้วหรือมือเก่าหรือว่าแบบ top rank เนี่ยเล่นปืนที่ผมพูดในทุกในคลิปที่เป็น meta ที่ผมพูดไปนะก็คือมันเล่นคือจะเล่นได้เก่งทุกกระบอกนะครับเพราะปืนที่ผมไม่ได้พูดเนี่ยถามว่ามันมีบางกระบอกที่โกงเช่นโอเดนก็โกงแต่ว่าค่อนข้างจะต้องเอาแรงดีดให้อยู่ control ให้เป็นนะครับแล้ววางเป้าไว้แม่งโคตรเซียนถึงจะโกงนะครับประมาณนั้นเนาะ เอ สิบสาม ก็ได้นะครับแต่ว่าเรื่อง damage เนี่ยสู้พวกสามนัดสี่นัด meta ใหม่ไม่ได้แล้วนะครับ ดี อาร์ เอช ก็ยังโอเคอยู่นะครับก็แต่ว่าก็ช้าไปเนาะช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้จับ เอช บี เค ก็ได้แมนวอลกระสุนไฟก็ยังเป็นทางเลือกที่โอเค แอล เค มันก็ดีแหละระยะไกลมันดีดีมากนิ่งมากนะครับแต่ว่าด้วยความที่ meta มัน patch มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับก็ทำให้ความไวมันค่อนข้างครองโลกนิดนึงนะครับ เอส เอ็ม จี ก็ พี ดี ดับเบิลยู ห้าเจ็ด เล่นได้นะครับทำคลิปลงไปแล้วไปย้อนดูได้เนาะสำหรับ คิว พี ไนน์ ก็ยังเล่นได้อยู่พอๆกัน บี พี อ่า พี พี สิบเก้า ไบสันมันก็ยังดีอยู่นะแต่ผมมองว่าถ้ามันได้รับ buff จาก season สิบไปเนี่ยมันจะน่าเล่นมากๆนะครับเพราะว่ามันจะยิ่งคล่องตัวเพิ่มไปใหญ่แต่มันไม่ได้รับการ buff ไอ้พวกความคล่องตัวพวก delay ที่ลดลงเนาะผมก็ไม่ค่อยอยากจะมาหยิบเท่าไหร่เพราะมันก็เดิมๆนะครับส่วน แอล เอ็ม จี ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ Hooker เล่นได้แต่ไม่แนะนำแล้วนะครับถ้าเล่น Hooker ผมมองว่าไปเล่น เอ อาร์ พวก type สิบเก้า พวกเกาน่าจะเด่นกว่านะครับด้วยของแต่งที่เล่นง่ายและสไตล์มันเล่นง่ายกว่านะครับเนาะมันครบเครื่องกว่านะครับ ส่วนปืนสายอื่นเนี่ยถ้าไม่ใช่ เอ อาร์ เอส เอ็ม จี แอล เอ็ม จี เนี่ยผมไม่ค่อยอยากจะพูดถึงเท่าไหร่ว่ามันเป็น snipe ลูกซองอะไรเงี้ยผมไม่ถนัดแล้วก็มันเป็นปืนที่ต้องใช้ความเข้าใจแล้วก็ skill play ส่วนตัวสูงนะครับซึ่งไม่เหมาะกับมือใหม่แน่นอนนะครับแต่ถ้าเล่นแล้วเป็นมันโกงนะครับประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้เนาะคลิปนี้อาจจะยาวนะครับก็ผมก็จะพูดทั้ง meta ที่แม่งโกงเจอแม่งทุกตาใน rank นะครับไม่ว่าจะ top rank หรือ rank Grand ปลายๆช่วงนี้ที่บัลลี rank มาใหม่ยังไม่ถึงเดือนเนี่ยผมมองว่าสาม สี่ ห้ากระบอกที่เป็น meta ที่ผมพูดไปในคลิปเนี้ยคุณเจอแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่กระบอกใดก็กระบอกหนึ่งในการกดสเกมเพราะเผลอเจอแม่งกระบอกเดียวทั้งห้องก็มีนะครับเนาะก็ระวังกันด้วยนะครับถ้ารู้ไว้ว่าปืนไหนมัน meta ก็เวลาเจอคนเล่นเนี่ยอาจจะคุณอาจจะอ่านเกมได้แบบหลบมันบ้างหรือใช้เหลี่ยมใช้อะไรเล่นกับมันก็พอสู้ได้บ้างนะครับก็ หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับคลิปนี้เนาะสำหรับคนที่หาปืนเล่นแล้วก็สำหรับคนที่จะมาแก้ปืนพวก meta นะครับเนาะประมาณนี้นะครับขอบคุณที่รับชมจนจบเนาะฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้และคลิปต่อๆไปนะครับแล้วก็ตอนนี้มันมีกระดานใหม่เข้ามาไม่เชิงกระดานใหม่อ่ะมันเป็นกระดานที่สุดคุ้มนะครับก็ สำหรับกระดาน combo นะซึ่งเป็นปืนที่น่าเล่นพอสมควรนะครับ เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด มันก็เป็นปืนที่เอ่อโหมด บี อาร์ เนี่ยคนก็เล่นเยอะนะครับอ่า เอ็ม พี มัน buff มาหลายรอบเหมือนกันนะก็อันนี้ก็เป็น skin ที่ดีนะ scope มองง่ายมากๆนะครับแต่ก็แล้วแต่ชอบละกันเนาะส่วน คิว คิว ไนน์ เนี่ยก็อย่างที่บอกว่า season นี้มันก็ผมทำคลิปไปแล้วมันน่าเล่นมากๆนะครับแล้ว skin นี้มันก็เป็น skin top tier อีกอันหนึ่งนะครับเอฟเฟกต์สวยมากแล้วเวลายิงได้ผมมองว่า skin นี้ feel ดีแล้วก็ scope ก็ดีนะครับถ้าใครอยากได้คุ้มๆซื้อ Legend กระดานเดียวได้สองกระบอกและเป็นปืนที่เล่นได้ด้วยไม่ใช่ปืนขี้ริ้วขี้เหร่หรือแบบปืนนอกกระแสนอกสายตาคนเราด้วยนะครับก็ แนะนำเลยนะครับสำหรับกระดาน Hall of Valhalla นะครับก็แนะนำเติมมาร้าน Richman Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับก็มาจัดกันได้นะครับสอบถามแอดมินได้เลยนะครับว่ากระดานนี้ใช้เท่าไหร่อะไรเท่าไหร่นะครับถ้าสอบถามทางไลน์เขาก็ตอบไวตอบรวดเร็วเหมือนเดิมนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ